จำแทบไม่ได้ แพรวคณิตกุล อวดหน้าใหม่สวยฉ่ำหน้าเด็ก สี่สิบ แล้วจริงดิ เป็นอีกหนึ่งนักร้องผลงานปังสำหรับแพรวคณิตกุล ที่ไม่ว่าจะปล่อยผลงานเพลงอะไรออกมาก็จะได้รับกระแสตอบรับดีเสมอ และล่าสุด สาวแพรวทำเอาหลายคนอึ้งหนักมากเป็นครั้งแรก หลังเธออัปเดตรูปใบหน้าสุดสวยของตัวเองลงในอินสตาแกรม หลังจากที่ไปเพิ่มความปังที่เกาหลี เรียกว่าหน้าหวานละมุนมาก แถมยังหน้าเด็กกว่าวัยจนแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะอายุ สี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งงานนี้สาวแพรวได้เผยข้อความแบบละเอียดอธิบายทุกอย่างทุกขั้นตอนที่เธอได้ทำมา โดยระบุว่า ครบสองอาทิตย์ที่กลับมาจากเกาหลีปีนี้เลขสี่แล้ว อายุในวิกิพีเดียผิดความจริงปีเกิดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ค่ะ แต่ไม่เคยแก้เพราะดีแล้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า งวดนี้ลองไหมเผื่อถูก ต้องดูแลตัวเองขึ้นอีก step ค่ะ ตอนนี้ที่ตาตี่ลงจมูกดั้งหายเพราะหน้ายังบวมบวมไขมันยังเข้าที่ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รอบนี้มีเติมไขมันที่หน้าผากและแก้มค่ะ เดี๋ยวจะใส่รูปหน้าก่อนทำไว้ในสตอรี่ให้ดูนะคะ โดยที่ไม่ใช้ฟิลเตอร์จะเห็นเลยว่าแพรวมีปัญหาส่วนไหนถึงไปเติมไขมันค่ะ ให้วิตามินผิวสามตัวมีรีจูรัน ชาแนลและวิตามินผิวกระจกของทางโรงพยาบาลดรีมค่ะ เพราะครั้งที่แล้วไม่ได้ทำค่ะ คุณหมอจัดเรียงไขมันใต้ตาให้ก่อนค่ะ เลยยังไม่ได้ทำผิวค่ะ ดูดไขมันช่วงเอวด้านหลังและด้านข้าง แพรวสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร เอวปุ๊บสะโพกเลยช่วงเอวสั้นเลยดูดช่วงนี้ เพื่อให้มีระยะของเอวเพิ่มขึ้นค่ะ และขาในที่เราออกกำลังคุมอาหารจนหน้าเราตอบแล้ว แต่ยังไงก็ไม่เล็กลงออกกำลังมัน firm คือไม่ห้อยไม่ย้อย แต่บางจุดมันไม่เล็กค่ะ แต่ยังไงก็ต้องออกกำลังนะคะ ถึงจะดูดไขมันมาเพื่อเรียก growth hormone ค่ะ จะไปทำที่เกาหลีเลือกโรงพยาบาลคือสิ่งสำคัญนะคะ มีเยอะจนเลือกไม่ถูก ถ้าเลือกทำผิดที่ถึงจะเกาหลีก็ชีวิตเปลี่ยนค่ะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า กว่าแพรวจะทำสืบหาเอเจนซี่ดีๆและโรงพยาบาล ที่ดีเจอยากอยู่ เอเจนซี่ควรถือหลายๆโรงพยาบาลไม่ผูกมัดกับโรงพยาบาลใดโรงพยาบาล หนึ่งนะคะ เพราะเขาจะแนะนำที่ที่เหมาะกับเราที่สุดให้ เช่น คุณหมอคนนี้จากโรงพยาบาล นี้เหมาะกับความต้องการของเรานะ ของแพรวเน้นธรรมชาตินุ่มๆเบาๆละมุนคุณอุ้มแอดโออัมขีดล่างสารางห้าเก้าเก้า เลยแนะนำให้ทำที่โรงพยาบาลดรีมค่ะ แอด Dream Plastic Surgery ค่ะ คุณหมอที่นี่คือต้องจบจากมหาวิทยาลัยโซลเท่านั้น และต้องจบสาขาตกแต่งศัลยกรรมโดยตรงเท่านั้นค่ะ อันนี้เลยที่ทำให้แพรวมั่นใจค่ะ อยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเดี๋ยวแพรวจะไปตั้ง open chat ในสตอรี่ ให้ถามกันเพิ่มนะคะ